สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ของคุณฟองสนานจามรจันทร์ซึ่งจะเขียนลงหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ทุกๆวันเสาร์นะครับ นี่ก็เป็นวันเสาร์ที่ 18 เดือนพฤษภาคม 2567 แต่ผมมาทำวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ 19 สามารถหาซื้อมาอ่านได้ครับถ้ามีวางจำหน่ายอยู่แต่ถ้าไม่มีก็คงจะต้องเข้าไปในเว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับแล้วก็ไปอ่านจากทางออนไลน์เอา คุณฟองสนานให้ชื่อ ประจำวันที่ 18 พฤษภาคมว่าพระเสาร์กำลังจะเขย่าใหญ่ รัฐบาลหมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นคุณฟองสนานบอกว่าอย่างนี้ครับ ดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ที่ลัคนาสถิตราศีเมษ ซึ่งเป็นธาตุไฟนั้น พระเสาร์เนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนการบริหารราชการแผ่นดิน หรือว่าเป็นตัวแทนของรัฐบาล หรือจะเป็นตัวแทนของคณะรัฐมนตรี โดยรวมก็ได้ ในท่ามกลางความเป็นไปของเมืองที่ย่อมจะมีทั้งสุขทั้งทุกข์หรืออาจจะถูกใจบ้างขัดใจบ้าง ภาพรวมของรัฐบาลนี้ซึ่ง ไม่ใช่ภาพของนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่ภาพของรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ภาพรวมของรัฐบาลเนี่ยยังโชคดีเพราะว่าพระเสาร์จรกำลังเดินอยู่ในราศีกุมดินแดนของโชคลาภ ความสำเร็จโดยรวมของเมือง ซึ่งอาการนี้เนี่ยเป็นมาตั้งแต่ได้นายกรัฐมนตรีคือคุณเศรษฐาทวีสินตั้งแต่วันที่ 22 เดือนสิงหาคม 2566 แล้วก็จะเป็นไปตลอดสิ้นปี 2567 นี้ แต่เอาละแม้ว่ารัฐบาลโดยรวมจะโชคดีขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่ก็ยังจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในคณะรัฐมนตรีเช่นที่ผ่านมาซึ่งคุณฟองสนานบอกว่าก็แปลกใจ แปลกใจทั้งในฐานะที่เคยเป็นผู้สื่อข่าวการเมือง แล้วก็แปลกใจ ในฐานะที่เป็นโหรสมัครเล่นคือการปรับคณะรัฐมนตรีเศรษฐา 1/1 เมื่อวันที่ 28 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2567 ผลโดยรวมที่สำคัญเนี่ยคือคุณเศรษฐายุติการควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แล้วนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วก็หลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ตามมาด้วยปานปรีพหิทธานุกรลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเพราะว่าถูกปรับให้หลุดออกจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี คุณฟองสนานบอกว่าที่รู้สึกแปลกใจเนี่ยเพราะว่าโดยปกติแล้ว ในทางการเมืองเนี่ยถ้าเลือกได้คง ไม่ค่อยจะมีนายกรัฐมนตรีท่านไหนอยากจะปรับคณะรัฐมนตรี เหมือนอย่างที่พลเอกชาติชายชุนหวันในขณะที่ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี พลเอกชาติชายเคยบอกเอาไว้ว่าการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยมันคือการเพาะศัตรูทางการเมือง ย่อมจะมีคนที่ผิดหวังมากกว่าคนที่สมหวัง พลเอกชาติชายเคยพูดเอาไว้อย่างนี้ คุณฟองสนานบอกว่า ในทางโหราศาสตร์การเมืองเนี่ย ถ้าหากว่าจัดการภายในดีๆไม่น่าจะต้องมีการปรับให้มันวุ่นวายรวมทั้งล่าสุด การลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังของคุณกฤษดาจีนะวิจารณะเมื่อวันที่ 8 เดือนพฤษภาคม 2567 นี่ก็เช่นกัน ส่วนวาระการปรับใหญ่ในรัฐบาลนั้นก็อย่างที่ ได้เคยทำนายเอาไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ว่าการปรับ จะเขย่าเปลี่ยนแปลงใหญ่ในรัฐบาลนโยบายพรรคร่วมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2567 เป็นต้นไป แล้วก็จะมีให้เห็นเป็นระลอกระลอกไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงประมาณวันที่ 1 เดือนธันวาคม 2567 อาจจะหลังจากนั้นอีกประมาณ 7 วันอีกต่างหาก เพราะว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยในทางโหรแล้วพระเสาร์จรซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐบาล หรือว่าการบริหารราชการแผ่นดินจะเดินผิดปกติอุตลุดเลย มีทั้ง ลอยนิ่งหรือศัพท์ทางโหรเขาเรียกว่ามนผลคือเหมือนกับคนท้องอืดที่เกิดอาการอึดอัดไม่ก้าวหน้า ทั้งอาจจะดูเหมือนถอยหลังหรือไม่ก็อาจจะต้องมีการปรับหรือมีการทบทวนบางคราวอาจจะเดินหน้าได้ตามปกติบ้างอะไรบ้าง อาการเหล่านี้เนี่ยจะเกิดสลับขึ้นหลายรอบซึ่งจะส่งผลให้รัฐบาลและการบริหารราชการแผ่นดิน มีเรื่องที่ผิดปกติเกิดขึ้น ปกติแล้วถ้าเป็นดวงชะตาคนถ้าหากว่าเป็นระยะที่ดาวเดินผิดปกติแบบนี้เนี่ยครูโหรเทพสาริกบุตรผู้ล่วงลับจะเตือนเอาไว้ว่าอย่าทำนายเลยอย่าทำนายเลยมันไม่ถูกหรอกเพราะว่าผลเนี่ยมันจะผันแปรมากเหลือเกิน แต่ว่าในดวงชะตาเมืองสามารถใช้คัมภีร์พระอภิธรรมอัฏฐสาลินีของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ องค์เดียวกับที่แต่งคัมภีร์วิสุทธิมรรค สามารถใช้มาแสดงผลของดาวที่เดินผิดปกติ แล้วก็ยังใช้ประสบการณ์ของโหรที่เฝ้าดูแล้วก็สังเกตมาให้พอทำนายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในบ้านเมืองได้ โดยข้ออ้าง สรุปเหตุการณ์ที่คาดว่าจะเกิดระหว่างพระเสาร์จรเดินผิดปกติคือระหว่างวันที่ 19 เดือนมิถุนายนจนถึงวันที่ 1 เดือนธันวาคม 2567 แล้วหลังจากนั้นอีกประมาณ 7 วันจะสรุปได้ดังต่อไปนี้คือ 1 อ้างอิงจากคัมภีร์อัฏฐสาลินีระหว่างพระเสาร์จรดูเหมือนลอยนิ่งหรือมนระหว่างวันที่19เดือนมิถุนายนถึงวันที่2กรกฎาคม แล้วก็อีกช่วงหนึ่งคือวันที่3ถึงวันที่7เดือนพฤศจิกายน มีคำทำนายตามโฉลกเหตุการณ์ที่จะเกิดในเมืองตามมาคือพระเสาร์มนนั้นทายว่าศึกมี อันตรายวัวควายจะตายหา จะร้อนราชประชาทั่วกรุงศรี อาการแบบนี้เนี่ยคุณฟองสนานบอกว่า ก็จะเฝ้าดูเหมือนกันว่าอะไรจะเกิดตามตำราบ้างรัฐบาลจะมีศึกอะไรที่ต้องสู้กัน ส่วนในอดีตเท่าที่เก็บข้อมูลมาจากพระเสาร์ลอยนิ่งเคยเห็นฟ้าผ่าฝูงวัวตายเป็นเบือเหมือนกันหรือเกิดโรคระบาดในสัตว์ขึ้นมาอันนี้เป็นประการแรก ประการต่อมาประการที่2จากการเฝ้าสังเกตของครูโหรภิญโญพงษ์เจริญซึ่งเป็นนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติเนี่ย ครูโหรภิญโญชี้ว่าเมื่อใดก็ตามที่ดาวเดินถอยหลัง นั่นคือระยะเวลาของการทบทวนปรับแผนและอาการนี้ในอดีตก็เคยเกิดขึ้นแล้วจริงๆจึงเมื่อพระเสาร์ตัวแทนของรัฐบาลและการบริหารราชการแผ่นดินเดินถอยหลังก็คาดว่าตลอดระยะเวลาคือตั้งแต่วันที่19เดือนมิถุนายนไปจนถึงวันที่1เดือนธันวาคมปีนี้ จะเกิดการเขย่ากันอย่างหนักในรัฐบาลในนโยบายในพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็จะกระทบไปถึงรัฐมนตรีและก็ผู้นำในวงการต่างๆรวมทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยด้วย ประการที่3ไม่ว่าจะปรับหรือจะเปลี่ยนอย่างไรเนี่ยรัฐบาลโดยรวมก็ยังโชคดีอยู่ แถมยังจะหาเพื่อนใหม่แล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลได้ด้วย ในท่ามกลางความเป็นไปของการปรับใหญ่ในรัฐบาลและการบริหารราชการแผ่นดินนั้น ในส่วนของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีคือคุณเศรษฐาทวีสินที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศชนิดตีแสกหน้าโหรทั้งหลายรวมทั้งตัวของผู้เขียนซึ่งหมายถึงคุณฟองสนานด้วยเนี่ยนะครับ หลังจากซุ่มเก็บรวบรวมข้อมูลมานานตอนหน้าจะขอลองย้อนรอยดวงชะตาแล้วก็จับกระแสความเป็นไปในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคุณเศรษฐาอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะตีฝ่าการเขย่าใหญ่ในรัฐบาลรอบนี้ไปได้หรือไม่เพราะมีคนรอคิวเสียบในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่นั่นเอง